เหยียบด้วยค่ะ อีกข้างนึงด้วยค่ะอีกข้างนึงเหยียบเลย โอเคค่ะ มองทางด้วยค่ะมองทางด้วยค่ะ
เก่งมากลูก มากลูกเราเก่งมาก
ปั่นด้วยลูก ปั่น
ปั่นอยู่ค่อยๆปั่น ค่ะลูกแม่ดู แม่ดูอยู่มาเลยลูก มาแม่ถ่ายไว้ให้ค่ะ มาเลยลูก
ถอยมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อยเฮ้ยออกไปไม่ได้ ทำอะไรคะคุณ เช็ครถเหรอ
นั่งรถสีเขียว
เช็คสภาพรถเหรอ
ให้สีเขียวดีกว่าลูกไปเอาสีเขียวไป
เย้ เก่งจัง อ่ะพี่บ้างพี่บ้าง
พี่ปอคิก
ว้าว